สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน World of Warships นะครับ ซึ่งเกิดใครคุ้นๆเนี่ยไอเกมตระกูล World of เนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ เกมหนึ่งนะครับก็คือ World of Tank นะครับ มันก็จะประมาณนี้ หลักที่โล่งมากเลย เจอหนึ่งคันตรงโน้น อย่ายิงกูนะ อย่ายิงกูนะ อ๋อ ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นเลยฮะมีตัวหนึ่งครับ ขึ้นเนินนิ่งๆเลย มา มา เออ ตาย ซึ่งนั่นคือจักรวาลนะครับของกัปตันน็อตตี้นะครับบังคับรถถังนะครับนะ แต่รอบนี้นะครับมาในสิ่งที่advance กว่า คือต้องมาขับเรือรบนะครับนะ ซึ่ง World of Warship นะครับก็จะมี 2 เวอร์ชันนะครับ แบบ World of Warship ธรรมดาจะเป็นของ PC และ World of Warship Legend นะครับจะเป็นของคอนโซลนะครับเลือกโหลดให้ถูกนะครับทุกคน หรือเกิดใครกลัวโหลดไม่ถูกนะครับไม่รู้จะเข้าลิงก์ไหนนะครับตรง description นะครับจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดให้อยู่นะครับเกิดใครนึกไม่ออกนะครับ World of Warship อย่างที่บอกไปจะเป็นเกมจำลองสงครามการรบนะครับด้วยเรือรบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือลาดตระเวนเรือจู่โจมเรือพิฆาตเรือประจันบานหรือว่าเรือดำน้ำนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินก็มีนะครับและสมรภูมิรบของเราเนี่ยก็คือน่านน้ำทะเลมหาสมุทรหลาย ๆ ที่นะครับรอบๆโลก ซึ่งเราก็ต้องยิงสู้กันนะครับประมาณทีมละ 12 ลำนะครับ12 คน 12 ผู้เล่นนะครับซึ่งเกมนี้ก็จะมีโหมดการเล่นหลายอย่างเหมือนกันนะครับเกิดคุณคิดว่าคุณเล่นเนี่ยและยังไม่เก่งเท่าไหร่อยากลองฝึกซ้อมนะครับต่อสู้กับบอทหรือว่าตัว AI นะครับมาสู้กับเรา ก็จะมีโหมดการรบนะครับแบบร่วมมือ ซึ่งก็จะให้ทีมเราใน 12 คนเนี่ยเป็น player นะครับทั้งหมดแล้วก็ให้อีก 12 คนนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นบอทเป็น AI มาสู้นะครับซึ่งบอทเกมเนี้ยเอาตามตรงก็ตึงมือนะครับนะแต่เกิดคุณอยากท้าทายกว่านั้นอีกเนี่ยก็มาเล่นโหมดนะครับการรบแบบสุ่มได้ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะได้เจอ player ทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวพูดไปมันจะยาวนะครับผมอธิบายข้างในเกมแล้วกันนะครับว่าตัวเกมการทำงานมันเป็นยังไงปะครับลุยภารกิจของเรานะครับในวันนี้คือการทำแต้มก่อน 1,000 แต้มนะครับซึ่งก็ต้องให้ยึดจุดนะครับ A B C D นะครับถ้ายึดจุดกันนะครับก็จะได้แต้มเพิ่มเติม หรือเกิดคุณทำลายข้าศึกได้หมดก็จะชนะนะครับ <laughs> มันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วหัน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  ศัตรูมันพบเห็นผมก่อนแล้วนะครับ ผมก็ต้องต่อสู้โดยการหันไปเล็งคมๆและยิง เรือลำนี้เล็กนะครับ น่าจะเป็นเหมือนกับพวกเรือลาดตระเวนนะครับ พวกนี้จะมีความคล่องตัวที่สูง หน้าที่ของเรือพวกนี้นะครับจะทำการ spot นะครับ หรือว่าทำให้เรือลำใหญ่นะครับ ข้างหลังเราอะตอร์ปิเดิดมาแล้วตอร์ปิเดิดตอร์ปิดี เชี่ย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 ไอ เกือบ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 ตอร์ปิโดแรงมากนะครับในเกมนี้ประมาณ 2-3 เม็ดนี่สามารถจมเรือเลือดเป็นหมื่นได้สบายๆนะครับ เราล็อกลำนี้อยู่ เราเล็งยิงยิง แล้วลองดูนะครับว่าตอร์ปิดีของเราจะไปโดนมันไหม <laughs> โดนไหมโดนไหม โคตรแรงอะครับได้ชุดเดียวสามารถจมเรือแบบลำใหญ่ๆได้สบายๆเลย ผมว่าตอนนี้ผมโดนยิงยับแล้วผมปล่อยควันก่อนได้ไหมอะแม่ง อันนี้ผมปล่อย smoke ก่อนนะครับศัตรูจะมองไม่เห็นผม ถ้าผมอยู่นิ่งๆ ผมอาจจะปลอดภัย ถอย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 โอเคผมอยู่ใน smoke ละศัตรูน่าจะต้อง blind shot นะครับยิงเข้ามาสุ่มๆก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ผมซ่อนนานเกินไปแล้วผมซ่อนนานเกินไปแล้วได้เวลานะครับกด Y เพื่อเร่งเครื่องนะครับจะเป็น skill เพิ่มความเร็วสูงสุดอันนี้เครื่องบินเห็นผมพอดีแล้วมันเริ่มหันมายิงแล้ว คราวนี้ผมก็ต้องถ้ายิงจากด้านหน้าผมจะยิงได้แค่2กระบอกสังเกตนะครับมันจะเป็นแถบด้านล่างครับข้างบนสัญลักษณ์ครับผมต้องหันให้มันเป็นสีเขียวทั้ง3กระบอกแล้วผมจะยิงอย่างนี้ได้ ปึ้งปึ้งปึ้งอันนั้นน่าจะเป็นพวกเรือประจันบานนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นเรือที่เกาะค่อนข้างหนาตอร์ปิเดิดตอร์ปิดีเพื่อนเราจะถึงไหมน่ะ โดนไหม เหมือนจะไม่โดนมาวัดเกินลองดูซิ ใครจะเป็นคนโดนปึ้ม มันจะมีเส้นไกลนะครับบางๆเกิดเราล็อกเป้าหมายแล้วนะครับ ต้องรอดูว่ามึงก็ยิงไม่แบ่งกูเลยโอ้ my god ว่าแล้วไหนๆก็คุณตายนะครับคุณสามารถที่จะทำการบินนะครับเป็น Sky Report นะครับมาดูได้สวัสดีพี่ชายเขากำลังยิงสู้กันอย่างเมามันนี่คือสัญลักษณ์นะครับของเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยจะค่อนข้างเคลื่อนที่ช้าแล้วไม่ค่อยสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับเพราะเหลือเป็นลำท้ายๆถูกลุมยิงจากทุกทิศทางนะครับ โอ้แม่งตอร์ปิเดิดโดนไหมสักนัดหนึ่ง แม่งหลบเก่ง <laughs> แต่คุณโดนจริงจากปืน3กระบอกนะก็รอดยากอยู่นะครับแต่พวกนี้เลือดแบบหลายหมื่นนะครับ แต่ช่วง late game ครับจะเป็นการสู้ของพวกเรือประจันบานซะเยอะซึ่งเดี๋ยวผมว่านะให้ทุกคนได้เห็นครับว่าการสู้รบกับ player จริงๆมันเป็นยังไงแต่ก่อนจะไปนะครับเกิดคนจะงงให้พี่ที่พี่สู้ไม่ได้เนี่ยเกี่ยวกับเรือที่พี่ใช้หรือเปล่าพี่ต้องอัปเกรดเรือก่อนหรือเปล่าซึ่งใช่นะครับตัวเกมสามารถอัปเกรดนะครับตัวเรือได้คุณก็ไปที่ผังวิทยาการนะครับจำนวนเรือที่คุณมีทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถจะอัปเกรดต่อได้นะครับและคุณสามารถจะเพิ่ม tier ได้เรื่อยๆนะครับจากประสบการณ์การเล่นนะครับเวลาผมเล่นเนี่ยผมสามารถที่จะอัปเกรดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน127 มมนะครับก็อัปเกรดนะครับให้ยิงได้เร็วขึ้นแรงขึ้นเพิ่มนะครับความทนทานเพิ่มเกราะนะครับเพิ่มตอร์ปิโดนะครับยิงได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับระบบยิงชุดใหญ่ให้ยิงได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกำลังขับเคลื่อนใบพัดนะครับทำให้ขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นที่ผมอัปเกรดจนมันตันแล้วไงครับเป็นเรือที่ผมชอบมากซึ่งเรือมีเยอะมากมีประมาณ400กว่าลำเลยมั้งผมจำไม่ผิดซึ่งพูดถึงเรือนะครับที่มีโอ้โหหลายร้อยลำเลยตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ collaboration นะครับกับ Azur Lane อยู่ซึ่งเกิดใครรู้จัก Azur Lane ก็สาวเรือที่ค่อนข้างจะใจดีใจใหญ่ใจกว้างมากกว่าที่คุณคิดนะครับนะซึ่งเกิดใครรู้สึกสนใจแหมพี่ผมก็อยากได้แบบผู้บัญชาการเรือใหญ่ยักษ์อย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยทำยังไงนะครับตอนนี้เกิดคุณลงทะเบียนใหม่นะครับภายในวันที่7กันยานะครับคุณจะได้นะครับผู้บัญชาการเรืออาซุมะผู้บัญชาการเรือ Cheshire แล้วก็จะได้กล่องนะครับคอนเทนเนอร์นะครับของ Azur Lane นะครับซึ่งเกิดคุณลงทะเบียนไม่ทันนะครับอันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับคุณสามารถเอาโค้ดไปใส่ได้นะครับถ้าคุณเล่น PC คือโค้ด PC Battle เกิดเล่นบนคอนโซลนะครับใช้โค้ด Console Battle นะครับโค้ดเมื่อใส่นะก็จะได้บัญชีพรีเมียม7วันลายพราง Hunter 20 ชิ้นนะครับแล้วก็เรือใหม่3ลำนะครับเรือก็จะเป็นชาลสตันมิคาสะและก็ออโรรานะครับเรือแจ่มๆทั้งนั้นเลยโม้กันมานานนะครับทุกคนอาจอยากเห็นแล้วว่าพี่ยิงกับ bot อะพอเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดยิงกับคนน่ะจะเป็นยังไง ลองดูซิจริงๆโหมดมันเยอะมากนะครับกลยุทธ์ปกปิดปฏิบัติการแบบสุ่มตะลุมบอลกระจัดลำดับซึ่งผมว่าผมยังเก่งไม่พอเพราะว่าผมยังแบบชนะนะครับโหมดลบแบบสุ่มสีแดงยังไม่ค่อยได้เลยครับถ้าเกิดผมชนะแบบเชี่ยวๆนะครับค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าการสู้กับ player เนี่ยมันโหดหินขนาดไหนนะครับมานอตตี้นะครับอยู่อย่าง tier 10 いきますผมน่ะเป็นเรือพิฆาตครับข้างหลังผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรือประจันบานนะครับเขาจะเคลื่อนที่ช้ามากๆกว่าจะไปถึงก็กลางเกมครับช่วงต้นเกมผมต้องเปิดแล้วก็ spot ก่อนนะครับนะเอาเป็นว่า จุดนี้ผมว่าผมแหลมเยอะไปละ แต่ผมกางควันแล้วผมลองอยู่นิ่งๆนะครับในควันก่อนดูว่าศัตรูมันจะเจอผมไหมแล้วกันนะ ปั่นป่วนปั่นป่วนปั่นป่วน ฉันยิงเรือพิฆาตบ้างก็ได้ ไอ้พวกนี้นะเกาะมันน้อย แกน่ะเสร็จฉัน เรียบร้อยแล้วโอ้ยโดนเพื่อน <laughs> ขอโทษครับพี่ใจ มา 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 บุ้ม สวยๆค่ะสวยๆ มาฝั่งโน้น บุ้ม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  โอ้ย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 ผมแย่เล่นผมแย่เล่นพี่ชายผมแย่เล่น พี่ชายอะพี่ชายไม่รับมุกเลยสักนิดเดียว ไปต่อไปเดือดต่อไปดีโดนไหม เข้าจุด A ได้ไหมนะจะได้ยึดเลย โดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้ my god ตายตอร์ปิโดผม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 ตาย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 โอ้ เอานี่มันเมืองชายฝั่งน้อยๆ ฮ่าฮ่า เฮ้ยเหลือให้กูเล่นบ้างดิเฮ้ยเหลือให้กูเล่นบ้างดิเฮ้ยเหมือนตอนนี้ฝูงฉลามกำลังไปหาเหยื่ออันอ่อนแอโรยลาอ่อนล้าสังเกตจากแผนที่เรือทุกลำกำลังมุ่งไปหาสีแดงน้อยๆ โอ้ฝูงฉลามที่ได้กินเนื้อสดใหม่กินเลือดในท้องทะเลกำลังโฉบไปขอฉันล้าเถอะนะพี่ชาย ผมขอเถอะนะ ขอผมบ้างสักหนึ่ง damage ก็ยังดี โดนไหม โดน ไปเอาอีก ผมจะปิดฉากด้วยตอร์ปิโดของผมเองพี่ชายอย่าผมขอปิดฉากพี่ฉากผมขอพี่ ผมขอผมโอ้พี่ปืนพี่ใหญ่อ่ะผมขอตอร์ปิโดผมนะขอตอร์ปิโดผมนะเงินทองมันของนอกกายแบ่งกันใช้พี่แบ่งกันใช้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 ผมขอตอร์ปิโดผมจบผมขอตอร์ปิโดผมจบงานนะ เร็ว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 เข้าไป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  โดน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 เถอะโดนเถอะโดนเถอะโดนเถอะ นี่ไม่ยิงพอเลี้ยงอย่างไรพี่โดนตอร์ปิเดอร์ผมเลยนะ บุ้ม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 เฮ้ย กูได้ลาดแล้ว เฮ้ยรู้ตัวอีกทีนะครับผมกดมากี่แมตช์วันนี้น่าจะ 4-5 แมตช์นะครับเล่นแบบยาวมากๆจนลืมตัวนะครับกัปตันน็อตตี้นะครับกระหายในชัยชนะนะครับเรียกเราว่าฉลามเหล็กนะครับนะพร้อมจะโฉบกินนะครับเป้าหมายนะครับที่เหนื่อยล้าที่สุดนะครับนะเลยพี่คาดข้อดีครับเห็นไหมครับผมเข้าถึงเป้าหมายได้เร็วมากนะครับค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปนะครับแต่ข้อเสียคือเกาะบางนะครับแต่จริงๆก็อยากลองเล่นเรือแนวอื่นนะครับเดี๋ยวคงจะมาหัดกันในโอกาสข้างหน้าเกิดใครมี trick ในการเล่นมีแบบว่าเอ้ยพี่ควรจะเล่นเรือพิฆาตแบบนั้นมันควรเล่นแบบนี้สอนได้นะเพราะว่าผมเพิ่งหัดจริงๆอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าเรือพิฆาตชื่อมันฟังดูเท่ จริงๆเรือประจันบานก็เท่แต่พอไปเล่นแล้วแบบเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 25 ไมล์ทะเลหรืออะไรช้าๆแบบใจแทบขาดอะเล่นไม่ไหว แล้วก็ส่งท้ายนะครับย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้นะครับทาง World of Warship นะครับทั้งทาง PC และก็คอนโซลนะครับก็มีกิจกรรมนะครับร่วมกับ Azur Lane อย่างที่บอกไปนะครับซึ่งลงทะเบียนตอนนี้นะครับก็ได้ทั้ง Cheshire Azuma นะครับแล้วก็กล่องนะครับ Azur Lane Container นะครับให้คุณนะครับได้ใช้กันไปเลยฟรีๆขอแค่ลงทะเบียนภายใน 7 กันยายน ปี 2023 นี้นะครับก็หวังว่าจะทันนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าหลังจากวันที่ 7 กันยาไปนะครับก็ใช้โค้ด PC Battle Console Battle นะครับเพื่อได้รับของพิเศษมากมายนะครับเนื้อหาทั้งหมดและลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ description นะครับข้างล่างนะครับลิงก์แรกที่ผมแปะไว้ให้นะครับเข้าตรงนั้นไปนะครับขอให้มาเจอกันในสมรภูมินะครับและนี่คือ World of Warships นะครับทุกคนเป็นเกมที่ผมมาลองเล่นและผมรู้สึกว่าสนุกมากนะแต่อาจจะเล่นไม่ถูกใจใครหลายคนขออภัยจริงๆพยายามแล้วครับเกมมันใช้ฝีมือนะครับไม่ใช่หมายความว่าคุณมีเรือเทพคุณจะชนะเขาไม่ใช่นะครับทั้งหมดทั้งมวลมันคือฝีมือมันคือคุณต้องรู้ว่าคุณเล่นเรือประเภทไหนคุณต้องทำแบบไหนไม่ใช่ว่าคุณเล่นแบบโหโหฉันคือเรือประจันบานเรือ40,000มึงโดนลุมยิงจาก3ลำมันก็ตายนะเพราะฉะนั้นใช้ฝีมือนะครับใครจะไปบอกว่าเกมนี้แบบเรือเทพชนะได้คุณเล่น tier ไหนคุณก็เจอคน tier นั้นนะครับไม่ใช่คุณเอา tier 10ไปกด tier 1คุณเล่น tier 10คุณก็เจอ tier 10คุณเล่น tier 5คุณก็เจอ tier 5คุณเล่น tier 1ก็เจอ tier 1มันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝีมือต้องตามไปกับเรือที่คุณเล่นถ้าคุณฝีมือตามไม่ทันก็โทษกันไม่ได้นะครับคุณต้องไปซ้อมให้ดีกว่านี้ World of Warships นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้กัปตันน็อตตี้ขอ bye bye ไว้เจอกันใหม่ไปแล้วครับสวัสดีครับผม